สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมอายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วทุกๆท่านที่เกิดในวันศุกร์ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ ห้าคำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือสองเหรียญหมุนนะคะไพ่ใบที่สองคือ Queen of Cups เหรียญแล้วก็ถ้วยความสำเร็จนะคะทำนายว่าท่านที่เกิดในวันนี้นะคะ สิบห้า สิงหาคมหน้าที่การงานของท่านการเงินของท่านนะคะ บริหารด้วยความมั่นใจนะคะ ห้ามทำทุกอย่างที่แบบ มีความเสี่ยงนะคะ อย่างเช่นว่าลงทุนกับคนแปลกหน้า หรือทำธุรกรรมที่เราไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ หาความรู้ในสิ่งที่ท่านต้องการที่จะประกอบการ ถ้ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เลือกที่จะ ประกอบการในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้เท่านั้น อย่าทำอะไรที่แตกต่างออกไปนะคะ ขอให้ท่านมีความสำเร็จกับหน้าที่การงานนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนดูเหมือนมีเรื่องราวนะคะ แต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วท่านจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องของการเงินในบัญชีของท่านนะคะ ไพ่ใบแรกคือ Knight of Cups นะคะ ไพ่ใบที่สองคือ The Tower นะ ไพ่ไม่เท่ากันนะคะ บวกและลบให้อีกใบหนึ่งนะคะ King of Wands นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำ ธุรกรรมการเงินกับท่านผู้ใดนะคะ เลือกที่จะลงทุนในสถาบันที่ไว้ใจได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ ท่านเคยผู้ใดที่มีเรื่องของการ แบ่งปันทรัพย์สินบางอย่าง มีโอกาสประสบความสำเร็จและทำให้เงินในบัญชีของท่านเพิ่มขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่โชคดีกันนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ เก้าไม้เท้า Page of Swords เป็นไพ่ของปัญหาทั้งสองใบนั้นเดี๋ยวได้ให้อีกใบหนึ่งนะคะ Strange นะคะ จะบอกว่าคนใดที่มีปัญหาเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ เลือกที่จะพูดเลือกจะสื่อสารกับคนที่เรารักนะคะประคบประหงมกันนะคะ มีโอกาสผ่านไปได้แน่นอน ท่านผู้ใดที่ประสงค์จะเริ่มต้นความรักใหม่มีโอกาสที่จะมีคนที่เข้าใจเราเข้ามาในชีวิตขอให้ทุกท่านมีความรัก กับครอบครัวที่สมหวังแล้วแล้วก็มีเรื่องราวของคู่แท้เข้ามานะคะ ขอให้ท่านได้เจอนะคะ มีความสุขกับความรักเนาะสมหวังสมหวังมีโอกาสได้แต่งงานกันนะคะ เรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกก็คือ สามเหรียญคนคุยกันไพ่ใบที่สองคือ Knight of Wands นะคะ การปรึกษา การแสวงหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองนะคะ เปลี่ยนกิจพฤติกรรมตัวเองนะคะ ท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บป่วยของร่างกายมีโอกาสหายนะคะ แต่ใช้เวลานะคะ แล้วก็อยากแน่นอนที่สุดท่านป่วยในแบบไหนให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับให้เพียงพอนั่งสมาธิสวดมนต์ช่วยได้แน่นอนนะคะ อยากให้เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะก้าวไปข้างหน้านะคะ ไม่ไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะ คุณหมอแนะนำและให้ทำแบบนั้นนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะไพ่ใบแรกก็คือ Queen of Swords นะคะไพ่ใบที่สองคือแปดดาบนะคะ เป็นดาบดาบเหมือนกันนะคะทำนายว่าเรื่องของโชคลาภลาภลอย ถ้าไม่ฝันหรือไม่มีสัญญาณอะไรที่อยากซื้อไม่ต้องซื้อ หรือแม้แต่ฝันเห็นคนที่ล่วงลับไปแล้ว ตรงนั้นนำโชคมากกว่านะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านมีโชคมีชัยกับโชคลาภลาภลอยนะคะ คนวันศุกร์นะคะ ลักษณะของคนวันศุกร์คนเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ sixth sense ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สีที่ดีคือสีเขียวอ่อน สีขาว สีฟ้านะคะ เลขที่ดีคือหก แปด สิบห้า ยี่สิบสี่ นะคะ สุขภาพที่ควรระวังก็คือระบบไต ระบบผิวหนัง ระบบหายใจของเรานะคะ อัญมณีมรกตเพชรไข่มุกนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ขออวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ ท่านผู้ใดที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ ให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ก้าวหน้าก้าวไกลไปนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะนะ
खाना खाँदै
อ่ะทำไมไม่กินน่ะ
नहीं ये हिंगू नहीं हैगा। तुम ही।